เรามาภาวนาเพื่อจะอุทิศส่วนบุญกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เราต้องแต่งใจของเราให้ดี ก็วัตถุสิ่งของที่จะส่งไปมันส่งไปไม่ได้แล้ว ไปรษณีย์ไม่ถึง มีอย่างเดียวก็กระแสจิตของเรา ที่แล่นไปถึงเขา นี่เขารับได้ ที่นี้ปัญหาอยู่ที่ว่ากระแสของเราเป็นกระแสแบบไหน ที่เขานิยม ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลเพื่อจะให้กระแสจิตของเราดี ไม่งั้นเราก็นึกถึงว่านั่นก็เสียใจนี่ก็เสียดายนั่นก็ เราร้อน นี่ถ้ากระแสของเราร้อน ส่งไปให้เขาเขาก็ไม่อยากจะรับ เขาอยากจะรับกระแสที่เย็น แล้วก็ทำใจของเราให้เย็นอยู่ในอารมณ์อันเดียวให้จิตใจของเรามีคุณค่าขึ้นมา อย่าไปคิดว่าหลายจิตหลายใจมันจะมีราคา ให้นึกถึง ทุเรียนที่เขาขายในตลาด ถ้าทุเรียนล้นตลาด บางไม่มีราคาอะไรบางก็ฉีกทิ้ง เพราะขายไม่ทัน แต่ถ้าหากว่ามีทุเรียนลูกเดียวจะมีราคาสูงแค่ไหน นี่จิตใจของเราก็เช่นเดียวกันถ้าหลายจิตหลายใจมันไม่มีราคา ถ้าใจเดียว นั่นจะราคาสูงมาก สมควรที่จะอุทิศสมควรที่จะให้เป็นของขวัญ กระแสจิตของเราจะได้แรงด้วยดีด้วย เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ เกี่ยวกับ ใจในปัจจุบันลมหายใจในปัจจุบัน ความคิดเหล่านั้นทิ้งไป เรารักษาเฉพาะความคิดและความรู้สึกที่ลม ลมเข้าก็ให้สบายออกก็ให้สบายใจของเราจะได้เยือกเย็น กระแสจิตที่แล่นออกไปจะได้เป็นกระแสที่เย็นใครๆก็ยินดีรับ อนุโมทนาด้วย